มาดูต่อที่ข้อ 5 กำหนดให้ A เป็นเมตริก มิติ2คูณ2เป็นเมตริก 1 2 0 1 ค่าของ det ของเมตริก A บวก A กำลัง2บวก A กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก A กำลัง50เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็เป็นโจทย์เมตริก ถ้าน้องๆเห็นพวกกำลังเยอะๆให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันต้องมีอะไรสวยงามแน่ๆมันต้องจัดรูปอะไรได้สักอย่างแน่ๆเลยมันถึง ให้เราแบบกำลังเยอะๆออกมาแบบนี้ อ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรปะ โจทย์ข้อนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก เริ่มมา เลย มาเริ่มทำกันเลยละกัน อ่ะ A เท่ากับ1 2 0 1เราไม่รู้เราจะทำยังไงดีใช่ปะมาเริ่มคูณกันเลยดีไหมพวกเนี้ย a กำลัง1 a กำลัง2 a กำลัง3เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง เอาค่ะ a กำลัง2แค่เอาเมตริกมาคูณกัน การคูณเมตริกจำได้ไหมว่าทำยังไง คูณเมตริก เอาแถวคูณกับหลักว่างปะ แล้วก็บวกกันก่อนเป็นผลลัพธ์ออกมา1 2คูณกับ1 0เอา1คูณ1เอา2คูณ0แล้วก็มาบวกกันก็ได้กลายเป็น1ถูกต้องไหม ต่อไป เอาแถวเอาหลัก กลายเป็น1คูณ2บวกกับ2คูณ1ก็กลายเป็น4ใช่ไหม ต่อไปเอาแถว คูณหลัก0คูณ1เป็น0 1คูณ0เป็น0 0บวก0เป็น0ต่อไปก็แถวคูณหลัก0 1 0คูณ2เป็น0 1คูณ1เป็น1ได้แล้ว อ้าวดูนิดนึงเวลาคูณเมตริกน้องๆส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้ใช่ไหมคือการเอา แถว คูณกับหลัก น้องๆบางคนก็สับสน บางคนอาจจะเกิดการสับสนได้เอาจริงเวลาเรารีบเรางงเราสับสนใช่ปะน้องๆรู้ใช่ไหมว่านี้คือตำแหน่งที่ A 1 1อันนี้ก็ตำแหน่ง1 2อันนี้ เป็นตำแหน่ง 2 1 แล้วอันนี้ก็เป็นตำแหน่ง 2 2 ถูกต้องไหม น้องก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าเลขตัวหน้านี้เป็นเลขแถว ส่วนเลขตัวหลังคือเลขนี้จะเป็นหลักใช่ไหม เวลาเราเช็คว่าเราคูณถูกไหม เราดู อันนี้เราแถวที่1มาก่อนใช่ไหม มาคูณกับหลักที่1 ตัวที่เราได้ก็ต้องเป็นตำแหน่งที่ แถว1หลัก1 นี่แหละวิธีดู เวลาการคูณเมทริกซ์ก็มีแค่นี้ อันนี้แนวนอนเป็นแถวแนวตั้งเป็นหลัก อันนี้แถว1กับคูณกับหลักที่1ของอีกเมทริกซ์หนึ่งก็ได้ตำแหน่ง1 1 แค่นี้แหละ วิธีมองเผื่อน้องๆคนไหนแบบเกิดสับสนเวลารีบๆในห้องสอบเราก็เช็คด้วยนะเผื่อคูณผิด ต่อไปมาดู a กำลัง3 a กำลัง3ก็คือ a กำลัง2คูณกับ a ถูกต้องไหม คูณกันเลย1คูณ1เป็น1 4คูณ0เป็น0ก็ได้เป็น1ต่อไปแถว1หลัก2 1คูณ2เป็น2 4คูณ1เป็น4ก็กลายเป็น6ต่อไปแถว2หลัก1 0คูณ1เป็น0 1คูณ0เป็น0ก็ได้กลายเป็น0ต่อไปแถว2หลัก2 0คูณ2เป็น0 1คูณ1เป็น1ได้เป็น1อ้าวต่อไป a กำลัง4ก็เท่ากับ a กำลัง3คูณ a ใช่ไหมก็ได้กลายเป็น1 6 0 1แล้วก็คูณ1 2 0 1อ้าวแถว1คูณหลัก1 1คูณ1เป็น1 6คูณ0เป็น0ก็ได้เป็น1แถว1หลัก2 1คูณ2เป็น2 6คูณ1เป็น6บวกกันกลายเป็น8แถว2หลัก1 0คูณ1เป็น0 1คูณ0เป็น0แถว2หลัก2 0คูณ2เป็น0 1คูณ1เป็น1บวกกันเป็น1เห็นความสัมพันธ์อะไรหรือยัง พี่เชื่อว่าน้องๆก็น่าจะเห็นกันแล้วถูกต้องปะ อ่ะ มาเขียนกันเลย มันคือ2คูณอะไร มันคือ2คูณ1ปะเห็นไหม เห็นแล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เลยว่านี้คือ เกิดจาก2คูณ2ใช่ไหม แล้วต่อไปอันนี้ล่ะ เกิดจาก2คูณอะไร2คูณ3แล้ว a ยกกำลัง4เกิดจาก2คูณ4ถูกต้องไหม แล้วก็ไปเรื่อยยกกำลังไปเรื่อยๆใช่ไหม ทำให้เรารู้แล้วว่ารูปของ a ยกกำลัง n เป็นยังไง เราจึงสรุปได้ว่า a ยกกำลัง n จะเท่ากับ1แล้วก็ 2n ถูกต้องไหม นี่คือรูปทั่วไปของเมทริกซ์ a ยกกำลังไปเรื่อยๆ สิ่งที่เขาต้องการคือหาเดตของอันนี้ ของเมทริกซ์มาบวกกัน เราก็เอาเมทริกซ์มาบวกกันก่อน a บวก a กำลัง2บวก a กำลัง3บวกไปเรื่อยๆถึงบวก a กำลัง50อุ้ยโทษ ก็เท่ากับนี่ 1 0 2 1บวก1 4 0 1บวก1 6 0 1บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก1 0 50คูณ2เป็น100เราก็เลยสรุปได้ว่านี้คือ1บวกกันไปดูหลักที่1แถว1แถว1หลัก1บวก1บวกกันไปกี่ครั้ง คือ1บวกกัน50ตัวใช่ไหมเพราะมันยกกำลัง50เราเริ่มจาก1ถูกต้องปะ เราก็เลยได้สรุปได้แล้วว่านี้คือ เขียนแบบนี้ก่อนแล้วกัน นี่ก็1บวกกันแล้วนี้ต่อไปแถว2หลัก2ก็เกิดจาก2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึง100แถว2หลัก1เป็น0หมดเลยก็ต้องกลายเป็น0ส่วนแถว2หลัก2เป็น1เหมือนกับแถว1หลัก1เลยใช่ปะก็คือ1บวกกันไปเรื่อยๆ เรารู้อะไรต่อเรารู้ว่า อันนี้ บวกกัน50ตัว อันนี้ก็บวกกัน50ตัว อ้าวเวลาหาเดต อันนี้เราหาได้แล้ว เราต้องการหา determinant ของ a บวก a กำลัง2บวก a กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง a กำลัง50ก็เท่ากับ s ของ เมื่อกี้คือ1บวกกัน5ตัวใช่ไหมเอ้ย1บวกกัน50ตัวแล้วก็เป็น2บวก4บวกไปเรื่อยๆจนถึง100อันนี้เป็น0แล้วอันนี้ก็เป็น1บวกกัน50ตัวเหมือนกัน เวลาหาเดต คูณลง จะเป็นเครื่องหมายบวก ถูกต้องไหม แล้วคูณขึ้น จะเป็นเครื่องหมายลบ ข้อนี้คูณขึ้นเป็น0เราก็ไม่ต้องคิดเลยใช่ไหม เราได้คำตอบของข้อนี้แล้วคือ50คูณ50ก็กลายเป็น 2,500 คือคำตอบของข้อนี้ อ่ะแล้วพี่ขอเพิ่มนิดนึงถามน้องๆ ถ้าเราหา2บวก4บวก6บวกไปเรื่อยๆ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับอันนี้นะแต่น้องๆบางคนอาจจะหลงแบบ หลงมาหา ข้อนี้ซึ่งข้อนี้มันไม่ต้องใช้การหานี้เลยเพราะว่ามันคูณ0เข้าไปใช่ปะ แต่ถ้าเราอยากหาเราจะหากันยังไง อันนี้คือลำดับอะไรมาบวกกัน ลำดับเลขคณิตมาบวกกันถูกต้องปะ เท่ากับอะไร สูตรการหา ผลบวกของลำดับเลขคณิตคืออะไร คือ n ส่วน2คูณด้วย a 1บวก an ใช่ไหม หรือว่า n ส่วน2คูณ 2a 1บวก n ลบ 1d ข้อนี้ d คือผลต่างร่วมผลต่างร่วมข้อนี้เท่ากับ2ใช่ไหมแล้ว n คือจำนวนพจน์ข้อนี้มีกี่พจน์ มี50พจน์ถูกต้องปะ เราก็หาได้แล้วว่านี้ก็เท่ากับ50ส่วน2คูณด้วย2บวก100เท่ากับเท่าไหร่102หาร2ก็กลายเป็น51 51คูณกับ50ได้กลายเป็นเท่าไหร่ 51คูณ50ไหนน้องๆอยากขี้เกียจคิดเลขกันหน่อย คูณ50เท่ากับ 2,550 ใช่ไหม นี่คือการหาผลบวก ของลำดับ เลขคณิตใช่ไหม ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมาทวนกัน ข้อนี้เป็นเมตริกเราก็ให้มาเมตริกบวกกันไปเรื่อยๆเยอะๆเยอะๆขนาดนี้เลขยกกำลังเยอะๆแสดงว่าแบบมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆมันต้องจัดรูปแล้วจะทำให้เราเห็นอะไรชัวร์มันก็เลยก็ให้กำลังมาเยอะๆแบบนี้ถูกต้องปะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหารูปแบบมันว่ารูปแบบมันเป็นยังไงกันแน่เราก็ ลองมายกกำลังแบบนี้เพื่อหาแนวโน้มรูปแบบของมัน สุดท้ายเราก็หามาได้ใช่ไหม ว่ามันมีรูปแบบคือแบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็หาผลบวกมันมาก่อน อันนี้ คือ1บวกกัน50พจน์เพราะมันมีทั้งหมด50เมตริก อันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วนี้ก็เอาเมตริกหลัก2แถว2หลัก2มาบวกกันเรื่อยๆกลายเป็น2บวก4บวก6ไปบวกไปเรื่อยๆจนถึง100สุดท้ายการหาเดต คูณเอาคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเราได้คำตอบมาเลยเพราะอันนี้คูณขึ้น มี0ด้วยก็ได้เป็น0ท้ายคำตอบข้อนี้ก็คือ 2,500 แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่เพิ่มเข้าไปคือ วิธีหาผลบวกลำดับอนุกรม ลำดับอนุกรมก็จะมีผลต่างร่วมผลต่างร่วมก็คือเวลาเอามา พจน์ก่อนหน้ามาลบพจน์ ถัดไปมันก็จะเท่ากับค่าคงที่ตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วผล บวกลำดับอนุกรมก็คือจำนวนพจน์หาร2คูณกับพจน์แรกบวกพจน์สุดท้ายหรือ จำนวนพจน์หาร2คูณกับ2คูณพจน์แรกบวกจำนวนพจน์ลบ1คูณด้วยค่าคงที่ผลต่างร่วม สำหรับข้อนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรข้อนี้ตอบ 2,500 จบแล้วข้อนี้นะ